สาวกข้าวมันไก่ต้องดูคลิปนี้ และนี่เป็นอีกหนึ่งร้านข้าวมันไก่ที่ไม่ควรพลาด เปิดมายาวนานกว่า สี่สิบ ปี คนแถวดอนเมืองเขารู้จักกันดี ถ้ามาเที่ยงๆคนต่อคิวกันเยอะมาก จุดเด่นของที่นี่คือตัวเนื้อไก่ จะมีเนื้อแน่นเหนียวกำลังดี เหมือนไก่ผ่านการออกกำลังกาย เนื้อเขาจะไม่เละๆนะครับ และร้านนี้ก็คือข้าวมันไก่ลิ่มซังท่าพระ ราคาเริ่มต้นที่ สี่สิบ บาท วันนี้ผมสั่งมาทั้งแบบธรรมดาและก็พิเศษ แบบพิเศษจานสีฟ้านะครับ ตัวขนาดผมเนี่ยอิ่มกำลังดีเลย น้ำจิ้มอยู่ในโถขนาดใหญ่ แถมพริกกับขิงคือเยอะมาก ใครชอบเผ็ดๆแบบผมเนี่ยถูกใจเป็นที่สุด ตัวไก่ของที่นี่เขาจะไม่แฉะนะครับ เขาจะแห้งๆ แล้วก็มีความเหนียวเล็กน้อย ถ้าใครชอบไก่ฉ่ำๆนิ่มๆ ร้านนี้ไม่ใช่ทางของคุณนะครับ ข้าวมันไก่สไตล์นี้จะมีอยู่เยอะที่หาดใหญ่ครับ ในกรุงเทพไม่ค่อยมีกัน ส่วนตัวข้าวของเขาจะมีความแห้ง ไม่มันไม่แฉะ ข้าวนุ่มกลิ่นหอมและมีรสชาติอร่อยมาก กินเปล่าๆไม่เลี่ยนนะครับ ส่วนตัวน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวของที่นี่ รสชาติเปรี้ยวๆหวานๆ โดยส่วนตัวผมว่ามันหวานไปนิดนึงครับ ผมเลยเน้นพริกกับขิงมากกว่า ผมเป็นคนไม่ชอบกินอาหารรสหวาน แต่ถ้าเป็นขนมก็หวานได้อยู่ ตัวน้ำซุปก็ให้โครงมาด้วย พอได้เล็มๆเนื้อหน่อย ดูดๆพอเพลินๆ น้ำซุปรสชาติกลมกล่อมอร่อยเลยครับ ซดแล้วคล่องคอ